นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิอะจิลังวัตยังกายโยปัตตวิงอติเสสติสุโต อเปทวิญญาโนนิรัตถังวัตเลงคลันติติ เมื่อถึงคราลาโลกไปแล้วใส มีสิ่งไรติดตามยามอาสัน ทรัพย์สมบัติญาติมิตรเคยติดพันต้องจากกันเพียงนี้ไม่จีรัง ขอความสุขความเจริญเด้อจงมีแก่ญาติธรรมทุกคนวันนี้อ่ะแต่มารวมกันทรงตการ เออไม่ใหญ่บ่ผู้เป็นเสียไม่ใหญ่หรือพ่อใหญ่บ่นะ เออ อันละไม่ใหญ่หรือพ่อใหญ่ก็สร้างเราตายแล้วล่ะคือว่าเนาะ แล้วมาทรงอ่ะก่อนอื่นเราจะได้ส่งกันไปถึงกองฟ้อนตามประเพณีตามธรรมเนียม ของชาวพุทธคนเฮานี่ก็ แต่มามาเพ่นประโยชน์มาเพ่นกุศล ก็คือการฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ละ เพราะว่าเป็นหยังเฮาก็ ฟังเอาไว้เพื่อจะเป็นสติเตือนใจเพื่อเฮาจะได้ไปพอทั้งนานี่ละพบพอพบเห็นสิ่งเฮาบ่มักบ่ อยากเห็นนี่ละมันสิเฮ็ดให้เฮาพอนะ จิตใจของคนเฮานะมันก็เลยสิทุกข์นำตัวนี้บ้านนี้ แม่นบ่ถึงมือป่วยมือเจ็บมือตายคิดพอว่าคนตายก็ทุกข์แห้งแต่เด็ก แม่พุทธองค์ได้ยาแก้มาว่านแก้ความย่านตัวนี้ละ ย่านไปแล้วก็บ่วิกก็จะสิย่านไปหยังเพิ่นว่านะ เออย่านไปแล้วไปแก้ก็บ่ได้ว่านย่านตายว่าซั่นไปแก้บ่ให้ตายจังซี่แก้บ่ได้ติล่ะ แก้บ่ให้ไข้ให้หนาวก็แก้บ่ได้ แก้บ่ให้แก่ชราก็แก้บ่ได้บาดนี้ แก้บ่หันบ่ได้เด้แค่สิแก้บ่ให้เจ็บให้แก่ชราก็ต้องแก้ตัวพุ่นแล้ว แก้ตัวตัดกิเลสตัณหาได้ไปมา ไปพระนิพพานคือพระพุทธเจ้านะ คือเราสาวกคนทั้งหลายตัวนั้นแก้ได้ เอาตามใดเขายังละกิเลสละตัณหา ความอยากทั้งหลายวันได้นั่นแหละตัวนั้นพาให้มาเกิด แต่มาเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้างแล้วแต่ตัวเดียวหันเลย ความอยากคือตัณหาหันราคะตัณหาก็นั่นแหละ กามภตัณหา ภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย ตัณหาสามนี่แหละเหตุให้เฮาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏจักรวัฏวน อยู่นี้นะ อันเกิดขึ้นมาแล้วว่าสันไม่กะ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาละคนเฮาเกิดขึ้นมาทำมาหากินบ้านเนี่ย มีความอยากมีความแข่งขันบ้านความยึดมั่นถือมั่นก็ตามมาบ้านตามมาเหตุให้คนยึดในกายแต่ของบางยึดในกายผู้อื่นยึดในทรัพย์สินเงินทองยึดไปเบิดคู่แนว ยึดไปบ่คือว่าเจ้าของที่จากไปเสียนะเคยในเจ้าของทุกบ้านทุกบ้านทุกหลาย เออยึดยึดน้ำเขาของเงินทองสิ่งของประทุกบานนี่ทุกหลายแล้วบาดได้จากกันไป พุทธเจ้าเลยให้ยาแก้บานยาแก้บ่มันยาเม็ดเด้ บ่มันจะเป็นยาต้มบ่ยาสมุนไพรยาแผนปัจจุบันเป็นเม็ดบ่แม่นจังซั่นเด้ตอนนั้นเป็นยาแก้โรคทางกายเฮาดอกยาแก้โรคทางใจตัว โรคตัวความยึดมั่นถือมั่นตัวความกลัวกลัวความย่านตายย่านนั้นนี่คือโรค มันบ่แม่นยาเม็ดบาดนะเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าคนแนะนำให้ ให้รู้จักบาดให้รู้จักบำเพ็ญภาวนาพิจารณาน้อมมาใส่กายเจ้าของนี่ล่ะมันสิแก่ตัวทั้งหน้าสิเป็น มันสิอยู่หนุ่มอยู่เลยก็เป็นไปบ่ได้มันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายมันต้องชรา บางทีก็บ่ได้แก่ดอกแต่มันสิลงมือได้ก็บ่จักนั่นเป็นอนิจจัง เฮาน้อมมาเบิ่งว่าว่าเฮานี่มันบ่อยู่คือเก่าตัวว่าซั่นเพิ่นให้แก้ตัวนี้บาดนี้ แต่มาเบิ่งระลึกถึงความตายคิดแล้วมันได้หยังปฏิว่าบ่แล้วคิดแล้วมันก็ได้ปัญญาอันติละ บ่ให้เฮายึดบาดนี้มีหยังก็บ่ยึดคุณของของนอกไปบ่ยึดบ่ยึดแล้วสิใช้ต่อไปกันนะก็ต้องสั่งน้ำทำบุญบำเพ็ญกุศลนั่นแหละเอาไว้ตัวมันสิเออเป็นเฮือนเป็นซ่านเป็นเขาเป็นของเป็นทรัพย์ภายในอริยทรัพย์สิพาเฮ็ดให้เฮาบ่ตกนรกเหตุตัวนี้มันว่าบานอ้าว นี่คือยาแก้บานยาแก้ เออยาแก้อันเพราะว่าโรคตัวนี้โรคทั้งใจเด้โรคความกลัวโรคความอยาก โรคทั้งใจมันโรคทั้งกายเนี่ยใจเฮาก็คักได้ไปคิดหวานนี่คิดเป็นตัณหาขึ้นมาก็เลยเป็นธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าก็ไปแก้บานเป็นแสงสว่างให้ หูแจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงนี่ล่ะเฮาก็ทรงจังสี่นะแม่ใหญ่ก็เสียเนี่ยแต่กี้แล้วก็จะมีชีวิตอยู่ ผู้ใดตายพี่น้องบ้านเฮาตายก็ เออเราก็มาส่งจังสี่ล่ะบ้านส่งไปส่งมาส่งมาส่งไปก็ถึงข้าวเล่า เฮานั่งอยู่นี่ส่งไปส่งมาส่งมาส่งไปก็ถึงเข้าเฮาแต่นะต้องน้อมเข้ามาภาวนาไว้น้อมมาเบิ่งเจ้าของได้เบิ่งจิตเบิ่งใจเบิ่งกายของเฮาละ กายจิตเวทนา เอ่อกายเวทนาจิตธรรมนี่แหละเบิ่งเข้าไปที่ละบาดนี่ตัวจิตคือจิตบ่ยึดหยังแนวยึดกายอ้าวกายตัวนี้ มันว่าของของเฮาก็แม่นอีดอกของเฮาแล้วมันบ่แม่นอยู่เลยทีหลัง เออแม่นชั่วระยะหนึ่งแล้วก็พอให้เบิ่งเข้ามาเอ้าสิ กายตัวนี้ก็อยู่บ่ดนตัวห่างก็บ่ฟังบาดนี่เฮ็ดจังได๋พุทธเจ้าว่าให้สำรวมให้ระวังบาดนี้อย่าไปสั่งบาปให้ทางกายอย่าไปสั่งบาปทางวาจาอย่าไปคิดผิดทางใจ มันจะเป็นบาปเป็นกรรมขึ้นมาให้ตกนรกไปให้ละตัวนี้มันว่าผู้ใดเคยคือพูดปดพูดส่อเสียดคำหยาบคำลาเพ้อเจ้อแล้วก็มาละซา ผู้ใดเคยลักเคยสกของเขาก็มาละซาผู้ใดเคยโกงเคย ชอบเคยโกงเขาก็ละซะบานนี่ไปเฮ็ดมั่นบานนี่ตั้งใจมามาเป็นกุศลนั่นแล้วคิดดีพูดดีทำดีมีพรหมวิหารสี่เป็นหลัก เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง นั่นแล้วมีเจตนาตัวนี้ละบามันใจเฮาสิดีขึ้นมานี่คือยาแก้บานยาแก้ความย้านความกลัว ปัญญาตนเขาไปแก้แล้วแล้วเฮาบ่ย้านบ่กลัวมันจะบ่ตกนรกเพราะว่ามันบ่ได้ไปสร้างบาปเลยมันระวังบาปนี่บ่ไปสร้างบาปสร้างกรรมทั้งหลาย หลีกเลี่ยน สิ่งที่มันผิดศีลนะเฮาก็บำเพ็ญประโยชน์บาปในบำเพ็ญกุศล นั่นแล้วเฮามาสิแล้วเฮาจังสิน้อมเบิ่งเฮาบาดนี่ จิตของเฮาก็เห็นแจ้งตามความเป็นจริงมีหยังก็สักแต่ว่ามีปัญหากินหาอยู่ธรรมดานี่ละ บ่หาบ่ได้กินแล้วเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว มียางก็กรีดยางแล้วมีสวนเงาะก็เฮ็ดสวนเงาะมีนาก็เฮ็ดนาไป ปันเกิดปัญญาแล้วได้หยังมามันก็สิระลึกถึงความตายมันจะบ่ยึดเข้าใจบ่ อันมันเห็นจังซี่แล้วมันก็จะบ่ประมาทปานพระพุทธเจ้าว่าให้น้อมเป็นทรัพย์ภายในตัวเฮาก็สิฮู้จักแล้ววันโกนกันละวันพระเก่าเว้นนั่นแล้วบ่ขี้ตะนี้แล้วแน่นบาดฮู้จักให้กินให้ทานไป ให้จิตใจมันดีขึ้นมาบาดมันได้บุญไปเป็นอาหารมันก็สบายใจขึ้นมาใจมันดีใจ เขาแก่แลแก่ชราไปแล้วนี่ก็ได้คิดระลึกถึงมันก็สบายใจก็นอนนอนเจอมาก็นอนพุทโธพุทโธ พอมันฝึกมันแล้วมันได้นิสัยนั่นมันก็ยังบ่ตกนรกนั่นล่ะนี่คือยาแก้นะ ยาแก้จิตแก้ใจแก้กิเลสตัณหานั่นแล้วเฮ็ดไป เออป้องกันเอาไว้บานไฟวิบัติสิมาหอดเฮาบานเขาบ่แก้ตัวนี้มันยืดเด้ บัดเทื่อตายไปฟาดไปเวียนอยู่เฮือนหั่นละของเฮือนก่อสร้างเฝ้ารถเฝ้าเรือถ้ามันมีก็ดี เฝ้าหน้าเฝ้าให้ครับแม่นไปเบิดนั่นแหละไปใส่มาใส่หลายต่อหลายเป็นได้ระบบเป็นได้ยินบ่ มันเวียนอยู่หันความยึดหันบ่ไปใส่มาใส่เพราะว่าหยังจิตมันเป็นโรคเป็นไข้มันบ่เคยได้ยา อ่าวิเศษโอสถอันวิเศษของพระพุทธเจ้ามันบ่เคยน้อมเข้ามาฟังธรรมฟังเทศน์จักเทื่อเฮ็ดให้เจ้าของไปจิตใจขุ่นมัวนั่นล่ะก็เลยตกนรกซะดอกว่าไปสู่อบายแต่ละอย่างอย่างของมันนะ งานจังซี่ก็มีโอกาสก็บอกสู่กันฟังเทศน์สู่กันฟังนั่นล่ะ เออ คันบ่มีผู้เว้าผู้เทศน์ว่าซั่นเฮาก็บ่รู้จักแต่ขนาดเว้าเทศน์ปานนี้ ฟังเทศน์ให้ฟังปานนี้ก็มันก็บ่ยินดีมันก็บ่ได้รับเด้ นั่งฟังเทศน์ปานใดก็สร้างจิตใจบ่น้อมเข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมบ่น้อมเข้ามาหาสายศีลสายธรรมบ่ยินดี มันก็บ่เข้าไปอยู่ในใจเจ้าของแล้วมันฟังสักแต่ว่าฟัง ซ้ำเอาเทปไปวางไว้ไปอัดแล้วพอกดอัดมันก็ไม่เข้าเสียงน่ะนะบ่เข้าเด้มันบันทึกเสียงเข้าไป คนเฮานั่งฟังเทศน์อยู่แต่ว่าจิตอยู่ทางอื่นมันบ่รับเอา อ่าทำสอนเข้าไปสู่จิตใจสติปัญญามันก็บ่เกิดบ่รู้บ่เห็นตามความเป็นจริงกับคนว่าอยู่หั่นแล้วนั่นล่ะยาตัวนี้บ่ไปซื้อทางใดได้ยาแก้ทั้งจิตทั้งใจเกิดปัญญาหาสื่อตามร้านค้าบ่ได้หาสื่อตามเซเว่นไปหาสื่อตาม เออห้างใหญ่ๆคือห้างโลตัสบิ๊กซีบ่ได้ได้ยาหมอนี่บ่ สื่อไสก็บ่ได้เด้ มันของหาง่ายแต่หาสื่อบ่ได้ก็คือยาธรรมโอสถนี่แหล้ว มื้อเจ้าสิไปหาสื่อจะมาสิได้บาดนี้ซื้อมากินน่ะนะเอออืมหาซื้อมากินตามร้านค้าทั่วไปบ่ได้ดอกตามร้านขายยาทั่วไปบ่มีนั่นแหล้ว ของหาง่ายดอกก็บ่ยากปานใดดอกคนเทศน์ให้ฟังแต่มันหลายคู่มื้อนี่ครูบาอาจารย์หลายโตหลายเพิ่นมีเมตตาเพิ่นเทศน์ลงสื่อ อืมแผ่เผยแผ่ไปทางสื่อก็มีไปทางซีดีไปทางเฟซไดก็แล้วแต่ว่ากันไป ทางสถานีวิทยุนี่ก็หลายต่อหลายนั่นแหล้วอืมดำเนินเทศไปฟังได้เบิดอยู่เฮือนก็ฟังได้อยู่นาก็ฟังได้อยู่ไร่ก็ฟังได้นั่งอยู่ใต้ร่มไม้ก็ฟังได้ หลับอยู่เท่าไหร่สิฟังบ่ได้บ่ได้ยินยินบ่ นั่นแล้ว ได้รับฟังเบิดแล้วคันเฮายินดีสักอย่างมันได้เบิดเด้ ของหาง่ายๆมันไม่ก็บ่ ของหาบ่ยากหรอกมันหังมันหังบ่มีขายนะก็คือธรรมเทศนานี่แล้วเออบางที่เขามีขายอยู่ก็เทศแนวนึงบางเทศเรื่องบ่มันเรื่องจะไม่แก้จิตแก้ใจบ่มันเรื่องที่เอามาเออปฏิบัติให้มันถูกต้องตามทำนองของธรรมน่ะนะเทศทำนองอื่นเทศเล่าเรื่องนิทาน เออข่าวกำกาดำนี่ก็ว่ากันไปนะมันก็บ่มีประโยชน์แล้วไปเทศเรื่องหยังแนวพุ่นน่ะเออ มันบ่มีประโยชน์ดอกไปเล่าเรื่องอดีตเว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้นะ อดีตจะมาสอนเจ้าของก็บ่ได้บาดคันเป็นนิทานแต่มันอดีตเป็นธรรมะกลางไข่ดอกนะนั่นแล้วมันหาซื้อบ่ได้อ้าวเฮามามันก็นั่งฟังไปจังซี่ล่ะฝนตกพอฝนนอกตกก็ดี เจ้าได้ยินหรือบ่ผู้นี้นั่นแหละ เออ ซ้ำมันฟังได้นั่นแหละต่อไปสิฟังบ่ได้บาดนี้คือแม่ใหญ่แล้วนอนอยู่นั่นแนบนิ่งได้หีบน่ะเพิ่นก็ฟังบ่ได้แล้วบาดนี้ เปิดโอกาสจะลุกขึ้นมาฟังจับขึ้นมานั่งนำก็บ่ได้ยินละบาดไปแล้วเออเปรียบเสมือนท่อนไม้และท่อนฟืนแล้วนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้นั่นแหละผ่านร่างกายตายไปแล้วนอนนิ่งอยู่ซื่อๆบอกจะเก็บจะปวดดอกบาดนี่เอาใส่ในโลงกินว่าสันยังนอนเฉยอยู่ ว่าจักแล้วจังน้อยไปย่อของของป้อนเสียนอนเฉยสันติไฟใหม่ก็เต็มออกบ่ได้แล้ว ตัวผู้รู้บ่มีรับรู้บ่มีแล้วจิตใจบ่อยู่นำนั่นแล้ว เออร่างกายมันบ่วางมันเด้ ร่างกายเฮามันยึดมันบ่ยึดเจ้าของบ่ได้หยังได้หันนั่น ตัวยึดคือจิตใจที่มันฝังมันสิงสถิตในร่างกายนั่นล่ะเห็นบ่คือแม่ใหญ่ผู้เขาเสียนี่ล่ะเอาล้อไปถึงของฟ้องมันเตี้ยเราจะเต้นออกบ่อืมบ่เต้นออกแล้วเพราะว่าจิตวิญญาณเราบ่อยู่ หามบ่เฮาไปมันติละบามันดิ้นอยู่ทวีแล้วเอาไปขึ้นกองไฟว่าซั่นไว้ดิ้นรถมืออยู่มันได้หอดกองไฟแล้วมันหูจักเพราะว่าจิตมันยังรับรู้อยู่คนมันได้ตายนะนั่นละบ่งบอกคือว่าจิตมันตัวไปยึดไปยึดมันถือมัน เอ่อในตัณหาไปยึดมันถือมันอ่าในกายเจ้าของใน ลูกในเมียในพี่ในน้องในเงินในทองไปยึดอยู่หันอันนี้อันจิตแล้วจิตใจก็เศร้าหมอง เออจิตใจเป็นสนิมบานจิตแล้วบ่แล้วได้จิตแล้วก็ขีตนีบานนี่บ่อยากกินอยากทานบ่อยาก เอ่อทำบุญบ่จากเจริญภาวนาว่ากันเอ้ยคุณมั่วจิตใจเจ้าของนาบานนี่จิตมาเศร้าหมองบานจะบ่ทุกข์มาย่ำใด บ่ได้เห็นหยังกะคักบัดแล้วเฮ็ดเอา กบหาเกียรติหาหยังกะสร้างจนเป็นนิสัยบางคนน่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจนเป็นนิสัยเข้ามาก็ได้ก็อยู่บ่เป็นบ้านลูกหลานไว้เศร้าเก่าบ่เศร้าแล้วมันอยู่บ่เป็นเด้มันคิดนำเวียกนำงานแล้วจิตมันก็หมุนอยู่หั่นแล้วมันจะตายไปผมบ่ไปไสแล้วไปเสียหญ้าเขาโพดไปเสียหญ้าให้อยู่หั่นแล้วพวกพวกพวกจิตมันไป เออนั่นเป็นพิเศษได้หั่นน่ะทุกข์มันภพภูมิจะเสวยจังซั่นบาดนี้ภพภูมิเป็นภพภูมิไปเสวย วิบากกรรมน่ะคันกรรมดีมันก็เสวยความสุขคันกรรมชั่วก็เสวยความทุกข์ บ่เป็นมันบ่แม่นภพภูมิที่ไปเอ่อถือจอบถือมีดมันภพภูมิที่ไปถือ เอ่อผ้าถือขวานทั้งไร่ทั้งนาทั้งหัวทั้งสวนบ่โดนบ่แม่นภพภูมิเข้าไปใส่กรรมนะมันเป็นกายทิพย์นะนะมีกรรมดีมันก็เป็นเทวดามีกรรมชั่วมันก็เป็น เอ่อเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกของว่ากันไปนั่นแล้ว เป็นมนุษย์คนเฮามันก็ สิได้ดีอีหลีก็ตอนเป็นมนุษย์นี่ล่ะน้อจะไปเป็นเทวดาก็ตอนเป็นมนุษย์นี่ล่ะเฮ็ดเอาไว้นั่นแหล้วเตรียมตัวไปแต่พี่ เออเตรียมไปแต่พี่ได้แต่แม่นนะ ตำก็ใหม่จะเกิดเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วนอกจากไปแต่เม็ดแต่ไหนไม่มีตัว ไปว่ามันจะ เกิดขึ้นมาโหลดนั่นบ่แม่นเด้ เออเตรียมไปแต่เตรียมเม็ดเตรียมในมันผิดละเตรียมหน่วยมันไหวไปปลูกไปฝังนั่นแล้วเกิดขึ้นมาก็เป็นต้นไม้บานจนใหญ่เป็นโฮมเป็นเงาละ เออคนเฮาจะไปสู่ทั้งนาจะไปอยู่สวรรค์กับปลูกไว้อยู่เมืองมนุษย์ผิดนี่แล้วเฮ็ดไว้แต่พี่ละแต่ว่าให้น้องเบิ่งกายเบิ่งจิตเจ้าของมื้อนี่ล่ะมาตรงประกันไม่ใหญ่ก็ดี นั่นแล้วอ่าจังซี่ บ่ตกนรกต่อไปบานซ้อนเจ้าของไปเด้อไปก็ดีมาจังสิอยากก็ฟังอยากก็ฟังเอ่ออยากฟัง ก็ฟังบ่อยากฟังก็ต้องฟังในของมันก็ดีนะเออสักวันหนึ่งมันจะแม่นคิวเฮานะเถียงธรรมะเถียงบ่ขึ้นเด้ อืมจะไปเถียงเถียงเถียงใดอยู่แล้วแต่ว่ามันบ่ไปนำเฮาติล่ะแต่มันก็บ่มักกันพระก็ไปเทศน์นะว่าแต่เรื่องเจ็บเรื่องแก่เรื่องตายเพราะว่า เออ เพราะมันบ่มักก็จะได้ยินเพราะว่ามันหังไปหันได้ละบ่มักก็ดีว่าบ่มักปานใดบ่มาเราเถียงได้ กูสิบ่แก่บ่เจ็บบ่ตายกูสิบ่ป่วยกูสิบ่พลัดพรากของของของรักของเจริญใจ สัจธรรมหรือสัจธรรมมันบ่ว่าความเจ้าเด้ก็มันไปคือความเจ้าโอ้ผู้นี้ผู้บ่จะแก่ผู้นี้บ่จะตายผู้นี้บ่เจ็บให้เพิ่นอยู่ซะว่าซั่นห่วยข้อยก็สิบ่บวชหัวมันแล้วก็อยู่เป็นโยมหั่นล่ะขอได้ปานนั้นแม่เออ ข้อยสิขออยู่ค้ำฟ้าว่าซั่นข้อยสิขออยู่บ่บวชแล้วก็มันขอได้ปานนั้นนะเฮ็ดบาปบ่ได้บาปข่อยข่อยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เฮ็ดบาปจังซี่ เอออย่าให้ผมเป็นบาปเด้อ โล โอ้ยมันจะได้เอวังไม่ได้เนาะ ปัญญามานค่ะคือแหน่เทียนนะโอ้ ลงก่อนแล้วค่อยบานฮอดไสบุนี่ อืมลงก่อนแล้วบาน เอวังซะเนาะฝนก็พอฝนบานอ้าวเอวังก็มีด้วยการรัศนี โอ้กวนเว้ย วางฟังเพลง มันนี่ยังเจ้ายัง